สวัสดีครับ ผม Hotel Sierra Two Bravo Mike India จาก เอ็ก โอ เอ็กซ์ แปดสองสอง นะครับ แล้วก็กลุ่มเมืองสมาชิกทางจันทบุรีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการทดสอบแอปพลิเคชัน Droidstar อีกแล้วนะครับ เนื่องจาก <laughs> Droidstar อัปเดตบ่อยมากนะครับ อัปเดตบ่อยมาก แล้วก็พอดีทางเซิร์ฟเวอร์ เอ็ก แอล เอ็กซ์ แปดสองสอง เนี่ยได้มีการอัปเดตเหมือนกันนะครับ ก็คือมีการเชื่อม Talk Group ห้าสองศูนย์แปดสองสอง แล้วก็ ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า เข้ากับโมดูล C และโมดูล M นะฮะ ห้าสองศูนย์แปดสองสอง เนี่ยจะไปโมดูล C แล้วก็ ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า ไปโมดูล M นะครับ หมายความว่าถ้าท่านมีเครื่องในระบบ DMR ท่านไป ที เอ็กซ์ ที่ Talk Group ห้าสองศูนย์แปดสองสอง หรือท่านตั้งรับที่ ห้าสองศูนย์แปดสองสอง นะครับ Talk Group ห้าสองศูนย์แปดสองสอง ท่านก็จะรับและส่งสัญญาณเข้า เอ็ก แอล เอ็กซ์ แปดสองสอง โมดูลชาลีได้ แล้วก็เช่นกันถ้าท่านตั้งตั้งรับหรือส่งที่ Talk Group ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า ท่านก็จะรับฟังโมดูล M ของ เอ็ก แอล เอ็กซ์ แปดสองสอง ได้เช่นกันนะครับ ทั้ง DMR เนี่ยไปสู่ D-STAR แล้วก็ D-STAR ก็ไปสู่ DMR เสียงก็อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ เนื่องจากสองระบบนี้bandwidth ต่างกันนะครับ แต่ว่าก็จะต้องมีระบบถอดไฟถอดรหัสเสียงเชื่อมต่อไว้นะครับ เป็นตัวทัม ดี วี โมดูลละสองตัวทั้งหมดก็สี่ตัวนะครับ ก็เสียงมีผิดเพี้ยนบ้างครับ เพราะว่าเนื่องจาก DMR กับ D-STAR ใช้ bandwidth ต่างกัน ก็เสียงก็จะมีเพี้ยนนิดๆนะครับ ครับ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาลองนะมาเรามาลอง Droidstar แล้วก็มาลองการ ที เอ็กซ์ เข้า Talk Group ต่างๆด้วยนะครับ มาลองดูนะครับ เริ่มจากผมเปิดแอปพลิเคชันของผมนะครับ อันนี้ขยายหน้าจอสมาร์ทโฟนให้ให้ใหญ่เลยนะครับ ผมเข้าแอปพลิเคชัน Droidstar นะครับคลิปแรกที่ผมลงไปเนี้ยการเชื่อม Talk Group แปดสองสอง เนี่ยต้องทำผ่าน DMR Gateway ในลักษณะ DMR Gateway นะฮะที่ทำไว้นานแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ เนื่องจาก Droidstar เอาส่วนนั้นออกไปก็คือไม่มี DMR Gateway เพราะนั้น ก็ Droidstar ใช้กับ เอ็ก เอ็กซ์ แปดสองสอง ไม่ได้กับไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะแล้วก็มาหลังสุดอัปเดตเหมือนกันก็คือ Droidstar เขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนให้ เข้าโหมด Reflector ได้เลยนะฮะแปดสองสอง ได้เลย แล้วก็โมดูลชาลีได้เลยนะ อันนี้ถ้าถ้าท่านกดแล้วไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องไปอัปเดต host กับ ไอ ดี ไฟล์ก่อนนะครับ บางที host เนี่ยไม่ได้อัปเดต เพราะนั้นก็จะไม่มีขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้ง call sign อะไรให้เรียบร้อยนะ ผมใส่ call sign ของ Harmonic ไว้เนี่ย อันนี้เปลี่ยนเป็น call sign ตัวเอง ห้าสองศูนย์ ศูนย์แปดแปดสาม นะครับ ห้าสองศูนย์ ศูนย์แปดแปดสาม อี เอส เอส ไอ ดี ก็คือ ตัวที่ เป็นตัวกำหนด Static Talk Group นะฮะ มีผมทำไว้ดูหลายคลิปแล้วเหมือนกันเรื่อง Static Talk Group อี เอส เอส ไอ ดี นะครับ ก็มา Setting เนี่ย แล้วก็อัปเดต host อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ อัปเดต host ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาหน้า main นะครับ หน้า main เนี่ยก็จะ คือณปัจจุบันเอาปัจจุบันแล้วกันนะ ปัจจุบัน Droidstar เนี่ยสามารถ ที เอ็กซ์ ออกเอ่อในระบบ D-STAR ได้เลย แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ย เขาเตือนไปเลยนะ เขาเตือนไว้เลยว่าคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ดีนะ คุณ ที เอ็กซ์ ได้แต่คุณอย่าไป ที เอ็กซ์ หรือเปล่า ประมาณนั้น ลองกด Connect นะ ไอ เอส แปดสองสอง Charlie นะครับ นะเนี่ยครับก็เตือนมีข้อความเตือนนะครับ Do not use Droidstar for general D-STAR ที เอ็กซ์ นะครับ ก็คืออย่าอย่าไปใช้นะครับ เนื่องจากเสียงในการถอดเนื่องเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย การถอดรหัสเสียงในระบบดิจิตอลเนี่ยจะต้อง ใช้ชิปถอดรหัสเสียง ดี วี สามพัน หรือ Thumb ดี วี นะครับ Thumb ดี วี ก็คือเป็นแบบ ยู เอส บี อ่าแต่ถ้าในวิทยุสื่อสารก็จะมีชิป ดี วี สามพัน อยู่นะครับ ICOM ไอ ดี ห้าสิบเอ็ด หรือว่า Expert นะพวกนั้นจะมีชิปถอดรหัสเสียงอยู่ เสียงก็จะออกมาดีนะครับ อันนี้หลังจากท่าน Connect เนี่ยเขาก็จะเตือนไว้เลยนะครับ ให้ท่านรับทราบ ก็ตามนั้นนะ พยายามอย่า ที เอ็กซ์ ครับ ผมก็จะไม่ ที เอ็กซ์ นะ ที เอ็กซ์ ได้ แต่ผมจะไม่ ที เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยก็จะ Connect ไปที่เซิร์ฟเวอร์ ถ้าเพื่อนสมาชิกกดคีย์เนี่ยฟังได้เราฟังได้ไม่เป็นไรนะ เราทรมานอยู่คนเดียวไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลอง ที เอ็กซ์ ที่ แปดสองสอง ชาลีนะครับ เนี่ยมาละ เห็นไหม กดคีย์เข้ามาแล้ว มีสัญญาณเข้ามานี่ก็คือผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้ว เวลากดคีย์ มีมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือผ่าน ก็ disconnect ไปนะครับ แล้วก็มีอีกทางหนึ่ง เนื่องจากตามที่แจ้งไว้ Talk Group ห้าสองศูนย์แปดสองสอง เนี่ย เชื่อมมาโมดูล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปดสองสอง โมดูลชาลีนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดเป็น DMR นะครับ Host ก็คือ บี เอ็ม บี เอ็ม เนี่ยเราในระบบ DMR เขาเนี่ย คุณจะเลือก บี เอ็ม ไหนก็ได้ Talk Group ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่างจากระบบ D-STAR นะ D-STAR เนี่ย ถ้าคุณไป เอ็ก เอ็ก แปดสองสอง คุณอยู่โมดูลชาลี คุณไป เข้า เอ็ก เอ็ก เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่โมดูลชาลีเหมือนกันเนี่ย คุณไม่ได้ยินกันนะ เพราะว่าเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแยกกันนะครับ นอกจากว่าจะมี Interlink Interlink หมายความว่า ระหว่างเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเชื่อมโมดูลเข้าด้วยกันยกตัวอย่างเช่นโมดูลของ Interlink เนี่ยไปดูจาก peer หน้า peer peer ของแต่ละ เอ็ก เอ็ก นะฮะว่าเชื่อม Interlink ไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็จะมีอย่าง แปดสองสองเนี่ยก็จะมี Interlink เจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าหกเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่โมดูล L เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ที เอ็กซ์ ที่ แปดสองสอง เนี่ยก็จะวิ่งไปทั้งหมดนะฮะ ที่มีโมดูล ลิงก์อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ส่วน Interlink ของผม บี เอ็ม ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง เนี่ยก็คือของฟิลิปปินส์นะครับ เชื่อมโมดูล C กับ M ก็คือทางฝั่ง บี เอ็ม เนี่ยฝั่งฝั่ง Bandmeister เขาก็จะเชื่อม talk group ให้เรานะครับ ที่เราแจ้งเขาไว้ก็คือ ห้าสองศูนย์ แปดสองสอง แล้วก็ ห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้า แปดสองสอง มา C หนึ่งเจ็ดห้า มา M นะครับ แล้วก็มี X แปดสองสามเนี่ย แปดสองสามนี่ของ เป็นของ แปดสองสอง เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไว้ทดสอบนะครับ ก็คือผมก็เชื่อมโมดูล C โมดูล L โมดูล M ของ แปดสองสาม ด้วย เพราะนั้นอย่าง แปดสองสอง กับ แปดสองสาม เนี่ย ถ้าท่านอยู่คนละ reflector ท่านทดสอบได้นะครับ โมดูล C ท่าน ที เอ็กซ์ ที่ แปดสองสาม มันก็จะวิ่งมา แปดสองสอง ด้วยนะครับ โมดูล M ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้ไม่ได้แจ้งเพื่อนๆทางห้อง M ไว้นะ คงไม่เป็นไร นะครับ ไว้เป็นข้อมูล ไว้เป็นข้อมูลนะ ทุกอย่างคือ คือความรู้ทั้งหมดนะ ถ้าเรารู้มาก เราเข้าใจระบบ ก็เราก็จะสนุกขึ้นนะครับ มาต่อกันนะครับ ก็อย่างที่แจ้งว่า บี เอ็ม เนี้ย ท่านจะเลือกใช้ บี เอ็ม ไหนก็ได้ แต่มีแต่นะครับ แต่ถ้าเราเลือก บี เอ็ม ที่อยู่ห่างเรามาก นะครับ สัญญาณก็จะ delay มาก ถ้าเลือก บี เอ็ม ที่ อยู่ใกล้ๆเรานะครับ อย่าง อย่างผมเนี่ยผมเลือกฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์เป็น บี เอ็ม ใหม่ ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ผมก็ใช้ฟิลิปปินส์นะครับ ที จี ดี อย่างที่แจ้งนะครับ ห้าสองศูนย์ แปดสองสอง นะครับ ก็คือผมเชื่อมไปที่โมดูลชาลี ของ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แปดสองสอง ผมลองกด Connect นะครับ อ่า เข้าแล้ว อันนี้คือ Connect แล้ว นะครับ ถ้าอันนี้คือเขา <laughs> ไม่ได้ห้ามกดคีย์นะ กดคีย์ได้นะครับ ผม ผมจะลอง ที เอ็กซ์ จาก แปดสองสอง นะครับ อ่าจะเห็นว่าอาจจะยังไม่มานะครับ เนื่องจาก Droidstar เนี่ยถ้าถ้าเรากด connect อย่างเดียว ถ้าเราไม่ได้ ที เอ็กซ์ เนี่ยบางทีเขายังไม่ได้เปลี่ยน talk group นะครับ ผมก็ ที เอ็กซ์ ไปครั้งหนึ่ง นะครับ ผมลอง ที เอ็กซ์ จาก ไอ ดี ห้าหนึ่ง เข้ามาใหม่นะครับ มาไหมเนี่ย อ่าเหมือนจะไม่มานะครับ เดี๋ยวผมลอง อ๋อ ขอโทษครับ ไอ ดี ห้าหนึ่ง ผมไปอยู่ แปดสองสาม นะครับ ผมขออนุญาตย้ายกลับก่อน เนื่องจาก แปดสองสาม ไม่มีระบบคอร์สนะฮะ เพราะนั้นจะถ้าจะ ที เอ็กซ์ จาก แปดสองสาม เนี่ยจะไม่มานะครับ ผมสั่งเปลี่ยน reflector ครับ อ่าได้ยินเสียงไหม อ่ากลับมา แปดสองสอง แล้วครับ ลอง ที เอ็กซ์ ใหม่นะครับ มาแล้วครับ นะครับ ที เอ็กซ์ จะแปดสองสอง เข้าแล้วครับ ผมลอง ที เอ็กซ์ จาก จาก Droidstar นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ท่านได้ยินเสียงนะ ก็มีเสียงจาก ไอ ดี ห้าหนึ่ง เข้าไปนะ เรา ที เอ็กซ์ ไปเสียงก็ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียด แล้วก็มาดูในหน้า dashboard เนี่ย ก็จะบอกว่า เอช ทู บี เอ็ม ไอ suffix เนี่ยเป็น DMR นะครับ via peer ก็คือ เอ็ก แปดสองสอง จี คือ gateway นะฮะ server มาจาก บี เอ็ม ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ เชื่อมโยงมา บี เอ็ม จาก บี เอ็ม ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าไปดูเนี่ย ในตารางเนี่ยจะไม่มีขึ้นนะฮะ ในตารางห้องชาลีเนี่ยมันจะไม่มีขึ้น บี เอ็ม ไอ ตัวนี้คือเป็นเป็น เอช ทู บี เอ็ม ไอ ตัวนี้คือเป็น hotspot นะ เป็น hotspot ไม่ใช่ตัว Droidstar นะครับ ไม่ใช่ตัว Droidstar ถ้า Droidstar เนี่ยเขาก็จะมีขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ ที เอ็กซ์ จาก DMR เนี่ยจะไม่ไม่ขึ้นโชว์ในห้องของ แต่ละโมดูล เหตุผลเนื่องจากเพราะว่าเครื่องเครื่องนั้น หรือ call sign นั้นเขาไม่ได้มา register ในระบบของ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ นะฮะ ไม่ได้ register เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่มีขึ้นนะครับ ไม่มีขึ้นว่าอยู่ห้องไหนห้องไหน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เขาจะหลบซ่อนอะไรได้นะ เนื่องจาก ผมได้ทำลิงก์ไว้แล้วนะฮะ ที จี ห้าสองศูนย์แปดสองสอง กับ ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ลองกดครับ อันนี้ก็จะโชว์หมดเลยนะฮะ ว่า ที เอ็กซ์ กี่วินาที อันนี้คือเป็นหน้าของ Bandmaster Last Heard ของเขานะครับ ก็คือ call sign ไหนนะครับ source ก็คือ ไอ ดี ไหน destination เนี่ยไป ห้าสองศูนย์แปดสองสอง นะครับ ห้าสองศูนย์แปดสองสอง ถ้าเพื่อนเขา ที เอ็กซ์ จาก ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ อันนี้ผมแยกเป็น report ของแต่ละ talk group นะฮะเพื่อความสะดวกในการดูนะครับเนี่ยก็จะมาดูได้ว่าเพื่อนเพื่อน อ๋อนี่คือ time คือระยะเวลาที่ที่กี่น่าจะเป็นกี่นาทีมาแล้วนะฮะ นะครับว่ามาจากระบบไหนบ้างนะครับเป็นใครบ้าง report ก็ค่อนข้างละเอียดนะฮะของระบบ DMR นะครับก็เอาไว้เล่นกันครับ ก็น่าจะแค่นี้มั้งครับ สมมุติว่าดูหน้าจออีกนิดนึงนะ สมมุติต้องการไป หนึ่งเจ็ดห้า ก็ disconnect ก่อนนะฮะ disconnect แล้วก็ ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ เนี่ยแค่นี้แล้วก็กด connect คราวนี้ถ้าท่าน ที เอ็กซ์ ไป ก็จะไปออกโมดูล M ของ แปดสองสอง แล้วนะครับ ผมขออนุญาต ที เอ็กซ์ หนึ่งครั้งนะครับ ขออนุญาตทดสอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จาก เอช ทู Bravo Mike India ครับ ครับไม่รู้เพื่อนอาจจะไม่อยู่กันนะไม่เป็นไร <laughs> ครับก็เนี่ยเราเรามาดู report ในหน้า dashboard เนี่ย
สวัสดีครับพี่ ทู ทู บี เอ็ม ไอ ทู คิว เจ สัญญาณชัดเจนครับพี่ ขอความครบหมดครับ
ครับเพื่อนตอบมาแล้วนะ ทู คิว เจ ตอบมาแล้วเครื่องผมสมาร์ทโฟนจะเสียงค่อนข้างเบานะครับ ครับ ทู คิว เจ พอดีลอง Droidstar นะครับ Droidstar เมื่อกี้ไปทดสอบ แปดสองสอง ชาลีแล้วก็เลยอยากวนมา แปดสองสอง เอ็ม บ้างครับ
อ่าเสียงก็ถ้าเทียบ ก็เสียง เสียงชัดเจนครับพี่ audio ครบมาครบหมดครับพี่ เอช ทู บี เอ็ม ไอ เอช ทู คิว เจ ครับ
ครับรับทราบครับขอบคุณครับแค่นี้ก่อนนะครับ เอช ทู Quebec Oscar Juliet เอช ทู Bravo Mike India ขอบคุณครับที่ทดสอบให้ครับ นะครับ
สิบสามครับพี่ ทู บี เอ็ม ไอ ทู คิว เจ ครับ
ครับเจ็ดสิบสามครับ เอช ทู Bravo Mike India Clear เค เอส วาย แปดสองสอง ชาลีนะครับ ครับเนี่ยก็แค่นี้นะทั้งโมดูล C โมดูล M ตัวเราใช้ Droidstar ได้นะแต่คุณภาพเสียงของ Droidstar เนี่ยก็ก็จะเป็นบางช่วงนะบางช่วงเพื่อน อาจจะ เราไม่รู้นะว่าทั่วโลกนี่เขาใช้ระบบเซิร์ฟเวอร์แบบไหนนะบางที เท่าที่ฟังก็มีกระตุกบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าเป็นตัวที่สะดวกมากครับใช้ได้ทั้ง DMR D-STAR นะครับ ก็เอาไว้ทดสอบนะฮะ ถ้าจะสะดวกกว่านี้อาจจะถ้าเป็นแอปพลิเคชันก็ ดี วี Switch นะครับ ก็ผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้วก็ ลองดูกันนะแนวทางนะครับ อันนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็ disconnect ครับ ก็น่าจะเรียบร้อย นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Droidstar นะครับ ก็โหลดมาทดสอบเล่นกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ลงทะเบียนให้เรียบร้อยทั้งสองระบบฮะทั้ง D-STAR ทั้ง DMR เพื่อจะได้รับความสะดวกนะ เรายังไงเราก็เป็นนักวิทยุสมัครเล่นที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยถูกต้อง ครับผม คิว ยู เจ็ดสิบสาม นะครับ ทุกสถานี จาก เอช ทู Bravo Mike India ครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ